สวัสดีค่ะ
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 วันนี้นะคะคุณครูจิ๋มได้นำคลิปนะคะสัมภาษณ์นะคะ ความรู้สึกของพี่ๆทั้งสามคนนะคะ ว่าเอ๊ะ วันนี้เรียนรำไทยนะคะเรียนเทคนิคนาฏศิลป์แล้ว วันแรกที่เราเจอกันเราไม่เคยเจอกันเลยเนาะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันประมาณสามชั่วโมงเนาะรู้สึกอย่างไร นะคะเดิมรู้สึกอย่างไร เมื่อเรียนไปแล้วเมื่อครูจิ๋มถ่ายทอดไปแล้วเนี่ย รู้สึกอย่างไรอ่ะเราสัมภาษณ์ใครดีก่อนนะ อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิภาดาหงจันแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนุ่นค่ะ
อืมเดิมทีนี่ก่อนนี้รู้สึกยังไงกับนาฏศิลป์คะ
ก่อนหน้านั้นเหรอคะ
ใช่
อ๋อ ก็รู้สึกว่า เอ่อ ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนค่ะก็
อือฮึ
ยังคิดว่ามันก็เป็นเหมือนวิชาแบบถ่ายทอดอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีความสุข
อือฮึ อือฮึทีนี้พอเรียนไปแล้วล่ะลูก
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์เยอะค่ะ ก็ มาวันนี้ก็ได้ความรู้มากค่ะ ก็
เรียนเรียนกับใครได้ความรู้มาก
เรียนกับครู
คุณครูชื่ออะไรครูจิ๋มใช่ไหมคะ
ครูจิมค่ะ
โอเค
มีความสุขค่ะ
อือฮึแล้วจะฝากอะไรไปกับเพื่อนๆที่ฟัง YouTube คะ
ก็
มีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็ สามารถมาฝึกกับครูจิ๋มได้ค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ค่ะมาคนที่สองกันเลยค่ะ หน้าคุ้นๆนะคนนี้นะฮะอ้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญาหงจันแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้มา เรียนกับครูจิ๋มค่ะ ก็ตอนแรกก็แบบกลัวมากค่ะว่า มันจะยากค่ะ
เออครูเออ
แต่พอได้เรียนแล้วคือแบบ ง่ายมากค่ะ สบายสบายเหมือนได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ อยากเชิญทุกคนนะคะมาเอ่อ ฝึกมาซ้อมกันได้ค่ะ
ค่ะ อือฮึจริงๆแล้วครูจิ๋มเป็นคนดุไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ดุใช่ไหมเออตัวจริงสวยไหมคะลูก
สวยมาก
สวยนะ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะอ้าวมาดูคนสุดท้ายของเราค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแคชเชียร์มาเยนสมันแก้วนิลสันค่ะ หนู
อือฮึ
ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้านะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องฟ้าสามารถพูดได้ทั้งสี่ภาษาเลยนะพวกเราอ่า มาฟังกันนะคะว่าความรู้สึกก่อนที่เรียนรำเป็นยังไงนะสมัยนู้น
สมัยนู้นหนูก็คิดว่ามันจะยากค่ะเพราะมันเห็นว่ามันมีหลายท่าว่ามันจะมีเทคนิคที่จะยากมากเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึอืมพอวันณวันนี้เมื่อรู้เทคนิคแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันง่ายขึ้นค่ะ
อยากรู้จังเลยอ๋อง่ายขึ้น
ได้ ได้ความเข้าใจดีขึ้นค่ะ
อืมละเอียดขึ้นไหมคะเพราะคุณครูคุณครูก็สอนคนเดิมเนาะแต่ทำไมมันละเอียดขึ้นเนาะอ่าพอฟังละเอียดแล้วสามารถมั่นใจที่จะไปถ่ายทอดอ่าอย่างคณะที่อยู่ต่างประเทศที่รอน้องฟ้าอยู่ไหมคะมั่นใจมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ มั่นใจขึ้นค่ะ
อ่าถ้ามั่นใจแล้วขอโชว์ภาษาเดนมาร์กหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ้าว
Hej, jeg hedder Katja Marianne Simon Nielsen. Øhm, min mor, hun er halv thai. Hun er thai, og jeg er, øh, er halv dansk også. Min far, han er nemlig fra Danmark. Øhm, vi bor i Jylland, øhm, som der er en halv ø på Danmark, i Danmark. Øhm, og vi bor i en by, der hedder Silkeborg.
อือฮึต่อไปภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยค่ะหนูก็ชื่อน้องฟ้าค่ะน้องฟ้าเป็นลูกครึ่งค่ะแม่เป็นคนไทยแล้วก็พ่อเป็นคนเดนมาร์กค่ะพ่ออยู่เกาะชื่อว่ายูแลนด์ค่ะแล้วก็อยู่เมืองชื่อซิลกิโบค่ะ
อือฮึภาษาอังกฤษค่ะ
Hi, my name is Katja Marianne Simon Nielsen. I am half Thai, so my mom is Thai and um, I'm also half Danish, and my father is Danish. We live in um, Denmark, and in Denmark we live in a city called Silkeborg.
อือฮึภาษาอีสานน้องเป็นสาวขอนแก่นค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า หนูชื่อแคชมาเยนซิมันแก้วนิลสันชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าจ้า น้องฟ้าเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจ้าแม่เป็นคนไทยแล้วก็พ่อเป็นคนเดนมาร์กจ้าอยู่เดนมาร์กเขาอยู่เมืองเอ่อเกาะชื่อยูแลนด์ค่ะเอ่อเขาอยู่เมืองหนึ่งชื่อซิลกิโบค่ะ
อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
เย้สำหรับวันนี้ฝากอะไรให้เพื่อนๆที่จะเอ่ออยากมาเรียนนาฏศิลป์คะ
คิดว่ามาเรียนเลยค่ะ มันสนุกดี มันได้ความสุขดีมากเลยค่ะ
และสามารถเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายเอ่อสามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
และเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเราฝากไว้กับคนไทยทุกๆคนนะคะสำหรับเรื่องนี้อ้าวทีนี้เอ๊ะคนที่อยู่เบื้องหลังของเราเห็นอยู่แวบๆ <coughs> คุณยายใช่ไหมคะคุณยายชื่ออะไรคะ
หนู
ยายหนูค่ะตัดกล้องไปพุสค่ะยายหนูค่ะสวัสดีค่ะยายหนูค่ะไอ้ยายหนูมามาทำอะไรคะวันนี้
โอ้ยอยากมาให้จังน้อยมาเรียนนำคุณครูล่ะจั่งได้มา
โอ้เหรอคะแล้วเรียนเป็นยังไงบ้างเป็นผู้ชมสนุกไหมคะ
สนุก
ขนาดนั่งชมก็ยังสนุกใช่ไหมคะ
สวยก็สวยอยู่
เออสวย <laughs> ครูจิ๋มสวยนะคะอ้าวถ้าไม่ใช่ครูจิ๋มสวยครูจิ๋มไม่สอนให้เนาะ
จ้า จ้า
เจ้ย <laughs> โอเคค่ะพบกันใหม่ครับกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเย้ไปไหนหมดอุ้ยหายไปไหนหมดแล้ว <laughs> อยู่นี่ค่ะเย้เอาไปไหนหมดมาเร็วๆๆมารวมกันเร็วๆๆเย้มีใครบ้างเนี่ยลองดูซิเอ้ยเอ็นเอ็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ